สวัสดีค่ะจ๋าทารอตสวัสดีคนที่ผ่านมาเจอคลิปนี้นะคะ วันนี้จ๋าจะพาคนที่ผ่านมาเจอคลิปนี้ มาอัปเดตพลังงานความคิดความรู้สึกของคนที่คุณกำลังคิดถึงเขาอยู่ในใจนะคะ เรามาดูกันว่าในวันนี้ตอนนี้ คนที่คุณกำลังคิดถึง เขาคิดและรู้สึกยังไงกับคุณ คลิปนี้เป็นพลังงานรวมนะคะ ไม่สามารถที่จะตรงได้กับทุกคน อาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างหรือไม่ตรงเลย รับกลับไปแต่พลังงานดีๆ พลังงานบวกๆนะคะ เรามาดูกันว่าพลังงานความคิดความรู้สึกของเขาที่มีต่อคุณในตอนนี้ เขาคิดและรู้สึกยังไงกับคุณจ๋ารับดูดวงส่วนตัวด้วยนะคะ สามารถแอดไลน์ ID ได้ในรายละเอียดเพิ่มเติมที่ทิ้งไว้ให้นะคะ อ่านรายละเอียดในการแอดไลน์ไปให้ครบถ้วนนะคะ กับแพ็กเกจต่างๆที่จะส่งให้นะคะ เรามาดูกันนะคะว่าเขารู้สึกยังไงกับคุณในตอนนี้ Judgment เขารู้สึกว่าคุณคือคนที่เขาจะต้องรักษาเอาไว้ เขารู้สึกว่าคุณคือคนที่เป็นโชคชะตาเป็นพรหมลิขิตของเขา เขารู้สึกว่าคุณกับเขาเป็นคนที่จะต้องได้อยู่ด้วยกันสร้างครอบครัวด้วยกันแล้วมีลูกมีหลาน มีความผูกพันและก็เป็นอนาคตของกันและกันนะคะไพ่ใบแรกขึ้นมาชัดเจนเลยว่าเขาในตอนนี้เวลานี้รู้สึกว่าคุณคือคนที่เขาจะต้องอยู่ด้วยตราบชั่วชีวิตนี้นะคะ ราชาถือดาบ และเขากำลังตัดสินใจที่จะทำอะไรทุกอย่างให้มันชัดเจนขึ้น ไม่ว่าสถานการณ์ตอนนี้ของคุณกับเขาจะเป็นสถานการณ์แบบไหนก็ตามนะคะ แต่สิ่งที่เขาตั้งใจจะทำนั่นก็คือทำให้ทุกอย่างมันชัดเจนเหมือนที่ความรู้สึกของเขามันชัดเจนขึ้นมา ในตอนนี้เขารู้สึกว่าคุณคือคนที่เขาจะต้องอยู่ด้วยจนชั่วชีวิต ดังนั้นไม่ว่าสถานะตอนนี้ของคุณกับเขาเป็นแบบไหน เขาก็จะทำให้คุณมองเห็นภาพในหัวของเขา เขาก็จะให้คุณมองเห็นภาพที่มีอนาคตของเราสองคน ถ้าหากคุณแต่งงานกันแล้วหรืออยู่กินกันฉันสามีภรรยาแล้ว คนนี้ก็จะทำให้ทุกอย่างถูกต้องตามหลักกฎหมายหรือตามหลักประเพณีศาสนาต่างๆของคุณและเขานะคะ แล้วก็จะเริ่มมีการวางแผนครอบครัว มีการวางแผนอนาคต มีการวางแผนในการซื้ออสังหาริมทรัพย์ต่างๆ เพื่อเป็นสมบัติของเราสองคน แต่ถ้าหากคุณยังไม่ได้แต่งงานยังไม่ได้อยู่กินกันเป็นครอบครัว คนคนนี้จะเริ่มพูดถึงอนาคตที่ชัดเจนให้คุณมองเห็น ถ้าหากคุณกับเขาคบหากันมานาน เขาจะเริ่มขอไปเจอครอบครัวของคุณ แล้วพาคุณไปเจอครอบครัวของเขา และจะหาโอกาสในการพูดคุยเรื่องการมั่นหมายหรือการแต่งงาน แต่ถ้าหากคุณเป็นแค่คนคุย เขาจะขยับสถานะให้คุณ และในขณะที่ขยับสถานะ เขาก็จะพูดถึงอนาคตที่ชัดเจนกับคุณ ให้คุณมองเห็นภาพเป็นภาพเดียวกันกับเขานะคะ ไนท์ถือถ้วย ที่ผ่านมาคุณอาจจะบอกว่าเขาไม่น่าจะเป็นคนที่คิดอะไรจริงจังกับคุณขนาดนี้ เพราะเขาเหมือนคนที่ทำอะไรครึ่งๆกลางๆ เหมือนจะรักแต่ก็ไม่ดูแล เหมือนจะไม่รักมันก็ไม่ใช่ เขาไม่ได้ทำให้คุณมั่นใจมากพอนะคะ ว่าความรู้สึกของเขาที่มีกับคุณ มันคือความรัก รักมากพอที่จะรักษา รักมากพอที่จะอยู่กันไปตราบชั่วชีวิตหรือเปล่า ดังนั้นนี่อาจจะเป็นสิ่งหนึ่งที่เขาตั้งใจตัดสินใจทำให้มันชัดเจนขึ้นนะคะ ที่ผ่านมาเขาอาจจะเหมือนคนที่พร้อมจะหายไปจากชีวิตของคุณได้เสมอ หรือบางกรณีอาจจะหายไปจากชีวิตของคุณหลายครั้งหลายครา แล้วก็กลับมาเสมอเช่นกัน ดังนั้นความที่คุณเห็นสิ่งที่คุณเห็น มันเป็นในภาพในอดีตนะคะ หลังจากนี้หลังจากที่ภาพในหัวเขาชัดเจนว่าต้องเป็นคุณเท่านั้นที่เป็นคู่ชีวิตของเขา เขาก็จะทำทุกอย่างให้มันชัดเจนขึ้น ดังนั้นภาพจำของคุณจะเปลี่ยนแปลงไปในอนาคตอันใกล้นี้นะคะ เจ็ดถ้วย เขาอาจจะเหมือนคนที่มีตัวเลือกทางเลือกเยอะ นั่นเป็นเหตุผลหนึ่งที่ทำให้คุณรู้สึกว่าเขาไม่น่าจะมองเห็นภาพในหัวเกี่ยวกับคุณชัดขนาดนี้ เพราะเขายังแอบคุยกับคนอื่นแล้วยังดูเหมือนสนใจสิ่งอื่น บางคนก็ไม่ได้สนใจในความสัมพันธ์เชิงชู้สาว บางคนก็อาจจะสนใจอนาคตของตัวเอง อนาคตของคนในครอบครัวจนละเลยความรู้สึกของคุณนะคะ แต่ในตอนนี้เขารู้แล้วว่าอะไรคือสิ่งสำคัญที่สุดในชีวิตของเขา อะไรคือคนที่เขาต้องให้ความสำคัญมากที่สุดเป็นอันดับหนึ่ง แล้วคำตอบนั้นก็คือคุณนะคะ ดังนั้นหลังจากนี้ไม่ว่าเขาจะต้องทำอะไรหรือตัดสินใจอะไรสักอย่างหนึ่ง เขาจะเอาความรู้สึกของคุณเป็นที่ตั้ง เขาจะทำทุกอย่างให้คุณดีที่สุดเท่าที่เขาจะทำได้และนึกได้นะคะ คนคนนี้มีการปรับเปลี่ยนความคิดพฤติกรรมแล้ว การมามาหายหาย การมีตัวเลือกทางเลือกเหล่านี้จะเป็นภาพจำในอดีตที่คุณจะเลือนลางไปที่สุดในอนาคตนะคะ The Devil Judgment ขึ้นมาคู่กับ Devil จ๋ามองว่าสิ่งที่เขารู้สึกมันเป็นเรื่องจริงนะคะ คุณกับเขามีความเกี่ยวโยงกันในเรื่องของเวรกรรม คามา มีภาระพันธะหรือมีพันธสัญญาบางอย่างร่วมกัน คุณกับเขาเคยมีบุญสัมพันธ์กรรมสัมพันธ์กันมา ดังนั้นความเป็นคู่ของคุณกับเขามันจะเป็นอารมณ์ของคนที่รักกันเร็ว ผูกพันกันเร็ว รักแรงโมโหแรง และมีความรู้สึกค่อนข้างรุนแรง บางครั้งตัดขาดกันไป ในวันที่ตัดขาดตั้งใจเลยว่าจะเลิก ตั้งใจแล้วว่าจะไม่กลับ ตั้งใจว่าจะตัด แต่สุดท้ายอาจจะเป็นคุณหรืออาจจะเป็นเขาที่ในที่สุดก็ต้องวนกลับมาหากัน เดินกลับมาหากัน และก็คบกันเหมือนเดิม ดังนั้นความผูกพันของคุณกับเขาตัวคุณเอง บางเรื่องบางครั้งคุณก็รู้สึกอยู่ลึกๆในใจ ว่ามันดูไม่ปกติ มันดูมีความผูกพันกันผิดปกติ เพียงแต่คุณไม่อยากเชื่อในสิ่งที่พิสูจน์ไม่ได้ แต่ในตอนนี้จากไพ่ที่ขึ้นมานะคะ รวมถึงสิ่งที่ทำให้เขารู้สึก เขาอาจจะรู้สึกเหมือนคุณ แล้วก็กลับไปคิดทบทวนจนคิดว่ามั่นใจแล้วว่าคุณคือคนที่ใช่สำหรับเขาจริงๆ และ Judgment กับ Devil ที่ขึ้นมามันเป็นการการันตีนะคะ ว่าคุณกับเขามีความเป็นคู่กัน ยังไงก็ตัดกันไม่ได้ เลิกกันกี่ครั้งเดี๋ยวก็วนกลับมาหากันอยู่ดีนะคะ Death และในตอนนี้สถานะของคุณกับคนที่คุณมาถามถึงก็จบความสัมพันธ์กันไปแล้ว จบกันในแบบที่คุณกับเขาทำกันเป็นประจำ จบในแบบที่ฉันจะไม่กลับมา ฉันโกรธ ฉันเกลียด ฉันจะไม่กลับมาอีกแล้ว ฉันจะ move on ฉันจะไม่ให้โอกาสอีกแล้ว ทั้งคุณและเขาคิดแบบนี้อยู่ และเร็วๆนี้นะคะ คนคนนี้จะกลับมาด้วยเรื่องของโชคชะตาและเวรกรรม การจบครั้งนี้มันยังไม่ใช่การจบแบบสมบูรณ์นะคะ เดี๋ยวมันจะมีการวนกลับมาอีก เพราะว่าจากหน้าไพ่ The Devil สำรับนี้นะคะ โซ่ตรวนยังคล้องคอคุณกับเขาอยู่ แล้วองค์มัจจุราชก็ยังไม่ได้ปล่อยวางเรื่องของคุณ ยังไม่ยอมปล่อยให้คุณกับเขาหลุดพ้นจากกันและกันนะคะ 10 ไม้เท้า แต่เนื่องจากคุณกับเขามีความเป็น Judgment กับ Devil มีความเป็นคู่เวรคู่กรรมและคู่คามาที่เข้ามาสอนบทเรียนความเป็นมนุษย์ให้แก่กันและกัน ดังนั้นความสัมพันธ์นี้บอกได้เลยว่ามันไม่ง่าย ถึงแม้ว่าครั้งนี้จะมีการกลับมา ถึงแม้ว่าเขาจะชัดเจนกับคุณมากขึ้น แต่บาดแผลในอดีตที่คุณเคยได้รับ มันก็จะทำให้ความสัมพันธ์มันไปได้ยาก และมันอาจจะมีการสะดุดหยุดลงได้อีก ความสัมพันธ์นี้บอกเลยว่าเหนื่อยนะคะ แต่เขาก็ไม่ยอมปล่อย คุณก็ยังไม่พร้อมที่จะวาง ดังนั้นถ้าหากอยากให้ปัญหามันน้อยลงที่สุดนะคะ อาจจะต้องใช้วิธีการเปิดใจคุยกัน ไม่พอใจอะไรต้องพูดตรงๆ อย่าเก็บไว้ในใจแล้วอย่าคิดว่าอีกฝ่ายหนึ่งจะเข้าใจคุณโดยที่คุณไม่พูด คนคนนี้บางครั้งเขาอาจจะดูเก่งไปทุกเรื่อง แต่เวลาต้องมาอ่านใจคุณหรือเดาความคิดของคุณ เขาโง่ทันทีค่ะ เขาไม่มีวันรู้ เขาไม่มีทางอ่านออก ถ้าหากคุณคิดว่าเดี๋ยวเขาก็ต้องรู้สิ ก็เขาเป็นคนทำให้คุณโกรธ ทำให้คุณไม่พอใจ ไม่มีวันค่ะ คนคนนี้ไม่มีวันรู้ ต่อให้คุณเฉลยไปแล้วบางทีเขายังงงเลย เขายังไม่คิดเลยว่าสิ่งที่เขาทำมันจะทำให้คุณโกรธได้ขนาดนั้น เพราะฉะนั้นถ้าไม่อยากเหนื่อยในความสัมพันธ์อีกแล้ว คุณต้องเปิดใจคุยกัน ไม่พอใจอะไรก็ต้องบอกกันตรงๆ คุยกันตรงๆ แล้วถามกันว่าปรับกันได้ไหม หรือแก้กันได้ไหม ซึ่งมันจะทำให้ความสัมพันธ์เหนื่อยน้อยลงนะคะ ราชาถือเหรียญ แต่จริงๆในการกลับมาในครั้งนี้นะคะ ในการกลับมาครั้งถัดไปของคุณกับเขา คนคนนี้เขาจะมีความนิ่งมากขึ้น เขาจะมีความนิ่ง มีความสุขุม มีเหตุและผลมากขึ้น มาจากส่วนหนึ่งมาจากความเชื่อที่เขาเชื่อในเรื่องว่าคุณเป็นคู่ของเขา คุณคือคนที่เขาจะต้องอยู่ด้วยจนตราบชั่วชีวิต มันเลยทำให้เขารู้สึกว่าเขาต้องมีเหตุผล เขาต้องหนักแน่น ในเมื่อเราต้องอยู่กันไปในระยะยาว อยู่กันไปชั่วชีวิตของกันและกัน เราก็ต้องพยายามปรับและเข้าใจกัน จะเห็นพลังงานการปรับเปลี่ยนของเขาแล้วนะคะ ตอนนี้อยู่ที่ฝั่งคุณว่าคุณพร้อมจะปรับเปลี่ยนตัวเอง เป็นคนที่มีเหตุผล พร้อมรับฟังและพร้อมเข้าใจกันมากแค่ไหนนะคะ แต่ทางฝั่งของเขา เขาพร้อมปรับเปลี่ยนอย่างชัดเจนแล้วนะคะ สามไม้เท้า คุณกับเขาบางคนอาจจะเป็นรักทางไกลนะคะ อาจจะเป็นชาวต่างชาติต่างแดนต่างภาษาหรือต่างจังหวัดต่างอำเภอได้ การติดต่อสื่อสารส่วนใหญ่มันเลยเป็นการติดต่อสื่อสารผ่านข้อความผ่านโลกออนไลน์ และต้องมีการรอคอยที่จะได้พบได้เจอกัน บางคนยังไม่มีโอกาสได้พบเจอกันเลยนะคะ เพราะฉะนั้นระยะทางก็คือบททดสอบของคุณกับเขา ถ้าหากผ่านการทดสอบนี้ไปได้ หลังจากนี้ก็ไม่มีปัญหาอะไรที่จะทำให้คุณกับเขาหวั่นไหวต่อกันหรือสั่นคลอนได้อีกแล้ว ระยะทางมันคือบททดสอบหลายอย่าง ไม่ว่าจะเป็นความเชื่อใจ ความไว้ใจ และการให้เกียรติเวลาของอีกฝ่ายหนึ่ง ไม่ใช่ว่าฉันอยากคุยกับเธอเวลานี้เธอก็ต้องว่าง เวลาของคุณกับเขามันอาจจะไม่ตรงกัน และสิ่งที่เขาเจอสิ่งที่คุณเจอก็ไม่มีใครรู้ความจริง ดังนั้นการให้เกียรติให้การเคารพเวลาซึ่งกันและกัน มันจะทำให้อนาคตคุณกับเขาไม่มีปัญหาใดๆมาสร้างความกระเทือนได้อีกแล้วนะคะ เจ็ดไม้เท้า แต่ในตอนนี้จ๋ารู้สึกว่ามันมีสัญญาณของการบล็อกกันอยู่ ถ้าหากเขาบล็อกคุณเร็วๆนี้เขาจะปลดบล็อกและติดต่อคุณมา แต่จ๋าเห็นสัญญาณบางคนเขากลับมาแล้วนะคะ ตั้งแต่เดือนมกราคมที่ผ่านมา กลับมาในความสัมพันธ์แล้วคุณกลับมาคบกันแล้ว แต่ถ้าหากในกรณีที่คุณบล็อกเขาอยู่นะคะ เขาก็จะพยายามหาทาง มุดมาหาคุณให้ได้ แต่ถ้าจะให้ดีจ๋าก็อยากให้คุณปลดบล็อกนะคะ แล้วลองเปิดใจคุยกัน ถ้าหากคุณยังอยากไปต่อกับคนคนนี้ เพราะคนคนนี้เขามีแนวโน้มที่จะเปลี่ยนแปลงตัวเองค่อนข้างชัดเจนแล้ว ตอนนี้อยู่ที่ทางฝั่งคุณว่าพร้อมจะเปลี่ยนแปลงตัวเองแค่ไหน แล้วเขาก็จะปลดบล็อกคุณมา แต่ถ้าหากคุณบล็อกเขา ถามว่าถ้าคุณไม่ปลดบล็อกได้ไหมก็ได้นะคะ เพราะเขาก็จะหาวิธีติดต่อคุณไปให้ได้อยู่ดี แต่ว่ามันก็จะทำให้คุณและเขาเสียเวลาซึ่งกันและกัน ดังนั้นถ้าหากรักกันอยู่แล้วและยังอยากไปต่อก็ปลดบล็อกเพื่อเปิดใจคุยกันดีกว่านะคะ The Tower เขากลับมาอย่างกระทันหัน คุณจะตกใจ คุณจะช็อก คุณจะไม่คาดคิด เพราะเหมือนที่บอกการจบกันในครั้งนี้ทั้งคุณและเขานิสัยเดิมๆเลยค่ะ ไม่เอาแล้วโกรธ ไม่ชอบ ฉันเกลียด ฉันไม่เอา ฉันจะไม่กลับ เราจะไม่ให้โอกาสกันและกันอีกแล้ว เราจะต่างคนต่างอยู่ เราจะไม่ยอมกลับมาทนอยู่ในความเจ็บปวดอีกแล้ว และคุณก็คิดว่าเขาก็คงไม่กลับ แต่สุดท้ายคนคนนี้จะกลับมา กลับมาแบบกระทันหัน กลับมาแบบที่คุณตกใจ ถ้าหากใครที่เขากลับมาแล้ว คุณก็คงตกใจไปแล้วใช่ไหมคะ เมื่อเดือนมกราคมที่ผ่านมา จู่ๆโผล่มา จู่ๆทักมา แล้วก็ทักมาในแบบที่ไม่เคยทำ ติดต่อคุณมาในแบบที่คุณไม่คาดคิดจนคุณช็อก แล้วสุดท้ายตอนนี้ก็กลับไปคบกันแล้ว แต่ถ้าหากใครที่เขายังไม่มานะคะ เตรียมตัวรับการตกใจได้เลย คนคนนี้กำลังจะติดต่อคุณมาในเร็วๆนี้ ติดต่อมาในแบบที่คุณไม่คาดคิดเลยนะคะ The Magician ขึ้นมาทั้ง Judgment Devil The Magician คุณกับเขาคือคนที่เป็นคู่กัน เป็นคนที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ส่งมา เป็นคนที่โชคชะตาส่งมาให้เจอกัน ดังนั้นหลบยังไงหนียังไงก็ไม่พ้น ยังไงโชคชะตาและพรหมลิขิตจะดึงคุณกลับมาหากันเสมอ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ยังอยากให้คุณกับเขาได้มาเรียนรู้กันและกันมากกว่านี้ ได้เรียนรู้ความเป็นมนุษย์ของกันและกันมากกว่านี้ ดังนั้นนี่คือบทสรุปความคิดความรู้สึกของเขาที่มีต่อคุณนะคะ เขายังมองว่าคุณคือคนที่เขาจะต้องอยู่ด้วยตราบชั่วชีวิต แต่เดี๋ยวจ๋าขอเปิดเพิ่มอีกนิดนึงว่าเขาไปเจออะไรมาหรือไปโดนอะไรมา ทำไมจู่ๆความคิดที่ว่าคุณคือเนื้อคู่ของเขา คุณคือคนที่ต้องอยู่กับเขาไปชั่วชีวิตมันถึงโผล่มาตั้งแต่ใบแรกขอเปิดเพิ่มนิดนึงนะคะ 4 ดาบ ไนท์ถือไม้เท้า ไนท์ถือดาบ Temperance เด็กถือเหรียญ 7 ดาบ 4 ไม้เท้า จ๋ามองว่าหลังจากที่เขากับคุณแยกย้ายกันไป เดินออกจากความสัมพันธ์ หลังจากที่คุณไม่ทำอะไรเลยในความสัมพันธ์ เขาพยายามจะ move on เขาพยายามจะเดินหน้า หรือบางทีเขาอาจจะ move on ตั้งแต่ตอนที่คบกับคุณ แล้วคุณกับเขาเลิกกันเพราะเขามีคนอื่น เขาพยายามเดินหน้ากับความสัมพันธ์ เพราะคิดว่าความสัมพันธ์นั้นตอบโจทย์เขาได้มากกว่าคุณ แต่สุดท้ายพอไปคบหากันจริงๆ สถานการณ์หรือความรักความสัมพันธ์ของเขากับคนนั้น มันไม่ได้เป็นอย่างที่เขาคิด สุดท้ายเขาก็เลยรู้สึกว่าสิ่งที่เขาทำ สิ่งที่เขาคิดว่าเขาจะเริ่มต้นได้ สิ่งที่คิดว่าดีกว่าคุณ สุดท้ายมันไม่ได้เป็นอย่างที่เขาคิด แล้วที่เลวร้ายกว่านั้นก็คือ เขาไปเจอสถานการณ์ที่แย่กว่าที่เขาเคยทำกับคุณ กับคุณเขาอาจจะแค่มีคนใหม่คบซ้อนแล้วก็เลิกคุณไปแล้วไปคบกับคนนั้นอย่างจริงจัง แต่ของเขานะคะจ๋ามองว่าเขาไปคบซ้อนกับคนที่มีเจ้าของอยู่แล้ว โดยที่เขาไม่รู้ว่าเขาถูกหลอก เขาเข้าใจว่าคนคนนั้นเป็นคนโสด ดังนั้นเขาเลยไปเป็นชู้คนอื่นโดยที่ไม่ได้ตั้งใจ หรือสุดท้าย คนที่เขาเลือกในวันนั้นอาจจะไม่ได้มีใคร แต่จริงๆแล้วคนคนนั้นเขามีเนื้อคู่ มีคนที่จะต้องแต่งงานด้วยในอนาคตอยู่แล้ว สุดท้ายคนของคุณก็ถูกทิ้ง แล้วก็ถูกทิ้งไปแต่งงานกับคนอื่น ดังนั้นสิ่งที่เขาเจอ เขาเลยรู้สึกว่ามันเป็นเวรกรรม มันเป็นสิ่งที่เขาเคยทำกับคุณ และมันยิ่งทำให้เขารู้สึกผิดกับคุณมาก แล้วที่สำคัญนะคะจ๋ามองว่า ทุกสิ่งทุกอย่างที่เขาได้เจอมันหนักกว่าที่เขาเคยทำกับคุณ ดังนั้นคนคนนี้เลยรู้สึกว่าเวรกรรมมันมีจริง และหลังจากที่เขาออกจากชีวิตของคุณไป ต่อให้เขามีใคร ต่อให้เขามีคนอื่น ต่อให้เขาเดินหน้ากับใครก็ตาม เขาไม่เคยลืมคุณได้เลยนะคะ คนคนนี้คิดถึงคุณนึกถึงคุณอยู่ตลอดเวลา ทุกช่วงเวลา ดังนั้นมันเลยเป็นคำตอบให้กับเขาว่าในเมื่อเขาไม่สามารถสลัดคุณออกจากหัวได้ ในเมื่อเขาไปเริ่มต้นใหม่กับใครไม่ได้ ในเมื่อเขาเจอเวรกรรมกับสิ่งที่เคยทำกับคุณ ดังนั้นคุณอาจจะเป็นคู่เวรคู่กรรมของเขาก็ได้ เพราะฉะนั้นเขาก็อยากจะกลับมาอยู่กับคู่เวรคู่กรรมแบบคุณ เพราะฉะนั้นนะคะ สิ่งที่เขาอาจจะไม่ได้บอกกับคุณก็คือเขาไปเจอสิ่งเลวร้ายหนักมากๆ เลยทำให้เขาเปลี่ยนความคิด เปลี่ยนทัศนคติแล้วอยากกลับมาเริ่มต้นใหม่กับคุณนะคะ นี่คือความคิดความรู้สึกของเขาที่มีต่อคุณในตอนนี้ เดี๋ยวจ๋าจะเปิดเพิ่มให้สำหรับคนที่เขายังไม่กลับมานะคะ เรามาดูว่าเร็วที่สุดที่เขาจะกลับมาหาคุณหรือติดต่อคุณมาคือเมื่อไหร่ แต่สำหรับใครที่กลับมาแล้วเมื่อเดือนมกราคมก็ขอให้คุณปรับเปลี่ยนปรับปรุงตัวเองลดความตึงลงบ้างนะคะ แล้วเดี๋ยวความสัมพันธ์จะดีขึ้น ส่วนใครที่ยังไม่ได้ติดต่อมาเรามาดูกันนะคะ ว่าเขาจะติดต่อคุณมาเมื่อไหร่เร็วที่สุด เร็วที่สุดคือภายใน 10 สัปดาห์หรือ 10 เดือนนะคะ มันอาจจะดูนานแต่ว่าแต่ละคู่แต่ละกรณี บางคนยิ่งเฉพาะถ้าหากเขาไปเริ่มต้นใหม่กับคนอื่นแล้วนะคะ คุณต้องรอให้เขาเจอเวรกรรมเขาถึงจะกลับมา แต่คนที่กลับมาเร็วนั่นหมายความว่าเขาไปเจอกับเวรกรรมและโชคชะตาแล้วเลยกลับมาหาคุณนะคะ ดังนั้นคนคนนี้จะกลับมาแน่แต่จะเร็วจะช้าอยู่ที่ว่าเขาเจอเรื่องของเวรกรรมเร็วหรือช้าเท่านั้นเองนะคะ ต่อไปเรามาดูธาตุและราศีที่มีโอกาสตรงกับคลิปนี้ 80-100% กันนะคะ เรามาดูว่ามีธาตุใดราศีใดบ้าง ชาวธาตุน้ำราศีมีนกรกฎพิจิก ชาวธาตุดินราศีพฤษภกันย์มังกร ชาวธาตุลมราศีเมถุนตุลกุม ถ้าหากใครคิดว่านี่คือพลังงานของคุณน้อมรับพลังงานนี้กลับไปนะคะ และจ๋ารบกวนกดกระดิ่งกดติดตามเป็นค่าครูให้จ๋าด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ